สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชาวสายซิ่ง Fishing Thailand ทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้การรับชมรับฟังผ่านทางช่อง YouTube อยู่ตอนนี้นะครับ ขอแล้วก็ขอบคุณสำหรับที่กดติดตาม Subscribe ด้วย ใครยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับผม วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เดินทางมาตกปลาบ่อเก็บตกอีกเช่นเคยนะครับ เป็นบ่อ ของที่เคยตกมาแล้วนะครับ ใน EP ที่แล้วนะครับ ก็เป็นบ่อตกปลางามประเสริฐนะครับ ผมมาตามหาปลานิลเช่นเดิมนะครับ เป็นบ่อปลานิลนะครับและมียี่สกด้วยนะครับ วันนี้ อากาศดีเลยนะครับ เรามาเดินทางมาก็ลงหมายประมาณสัก7 โมงนะครับ ลงหมายแล้วก็ บอกไว้นิดนึงนะครับ ว่าทั้งบ่อนะครับ ทั้งบ่อนะครับ มีอยู่2คนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเก็บตกน้ำ เรียกได้ว่าน้ำ6น้ำ7น้ำ8ไปแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็มีอยู่2ท่านนะครับ ตกทั้งบ่อนะครับ เราจะมาดูผลงานกันว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ผมเล่นนะครับ เป็นระยะคันนะครับ 3.6 นะครับ ไม้ตายเบาครับ แล้วก็มีน้ำนะครับค่อนข้างที่จะตื้นนะครับ เพียงแค่50 เซนเองนะครับ เพราะว่าบ่อไม่ได้เติมน้ำให้นะครับ เพราะว่าอาจจะ น้ำมันจะน้อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไม่ได้เติมน้ำก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ลุยอยู่แล้วครับ 0.5 เมตร หรือ 50 เซนเราก็ลุยนะครับผม แล้ว สองท่าน มาตกปลาทั้งบ่อนะครับ ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ มารับชมมาติดตามนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและกดถูกใจ ในแฟนเพจสายซิ่งฟิชชิ่งลาแลนเราด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีกิจกรรมดีๆให้เล่นกันด้วยของรางวัลเราฟรีนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เรามาดูผลงานกันว่าจะได้เยอะได้น้อยยังไงนะครับผมมารับชมกันเลยครับ
Ready? Go!
โอ้
มาแล้วนะครับ งานเมื่อกี้นะครับผมไอ้สวยนะครับ เกือบโลนะครับเกือบโลนะครับ มีอาการนะครับมีอาการนะครับผม ปลามันไม่กล้าเข้ามานะ ลุ้นต่อลุ้นต่อครับ เมื่อกี้วืดนะผม มีช็อตสวยๆหรือเปล่า ปลามันขยับทุ่นเล่นนะครับ มีอาการนะครับมีอาการนะครับดันทุ่นนิดนึงนะครับ มีอาการนะครับมีอาการแล้วนะครับ นางข้างได้แล้วนะครับผม อ้าว ลุ้นต่อครับลุ้นต่อครับลงไปปั๊บมีอาการเลยนะครับผม นางข้างเมื่อกี้ก็หลุดไปแล้วนะ สายขาดครับ ผมก็ จัดไปแล้วเบ็ดหลุดเลย ดัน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 จม จม โอ้ ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ เซ็งเลยครับเมื่อกี้ วืดครับ อันนี้ไม่น่าวืดแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ วืดแล้วไม่น่าวืดแล้วกินอย่างเงี้ย ปลานิลครับปลานิลไซส์สวยมาแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ ไซส์นี้ได้ประมาณโลกว่าๆนะครับ ตัวใหญ่เอาการเลยครับ บรรยากาศข้างหน้านะครับ feel ดีมากครับมีรถวิ่งด้วย ทั้งบ่อมีอยู่2คนนะครับ วิวเน็ตดีมากเลยนะครับมีนักปั่นจักรยานด้วย ข้อดีการเก็บตกนะครับก็คือ คนไม่เยอะนะครับ ข้อเสียก็คือปลาจะเคี่ยวหน่อยนะครับ ต้องใช้วิธี มองดีๆนะครับ ปลาค่อนข้างมีประสบการณ์นะครับมันจะระแวงค่อนข้างจะสูงนะครับ มีอาการนะครับ เบาๆนะครับ ชึบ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  ชึบชึบ ขยับนะครับขยับเบาๆนะครับ มีอาการครับมีอาการนิดนึงนะครับดันขึ้นข้อ เมื่อกี้ก็ไม่ทันนะครับสองข้อนะครับเมื่อกี้ ขออีกนิดขออีกนิด นั่นไง ว่าแล้วโอ้โห ไซส์เล็กครับ อือหือ ดัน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  ไปแล้วไปแล้ว ผลงานนะครับ สปิวตัวแรกนะครับผม ไซส์เกือบโลเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมรอตั้งนานครับสปิวครับ งานกันนะครับผม สปิวทำงานครับ โอ้โหได้ยี่สก ไซส์เบลเลอร์เลยครับ เลยนะครับผมยี่สกตัวที่สองครับ ไซส์เดิมครับไซส์2 up ครับ นี่ครับผม สปิวทำงานครับ ชมผลงานกันนะครับผมวันนี้
Our hearts beat
ตอนนี้เวลาก็
to the city streets.
ประมาณนี้นะครับ
We began to feel the fire.
5 โมงกว่า กลับบ้านแล้วครับ ไปชมผลงานกันครับ
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young
นี่จะได้ เยอะได้น้อยขนาดไหนครับ
and it's just begun. But she puts her hand in mine.
ว่าไม่ลูกพี่
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
บักขึ้นได้เนี่ย
Never sleep, never stop.
วันนี้นะ ครับผม
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
นี่นะครับปลาที่ได้นะครับ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was a Best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be.